เปิดเส้นทางความรักเจ-ปิ่นตลอด ยี่สิบแปด ปี เรียกว่าช่วงนี้กลิ่นการเลิกราของคู่รักคนดังรุนแรงต่อเนื่องมาเรื่อยๆ กับคู่รักระดับตำนาน เจเจตริน และปิ่นเก็จมณี ที่รักกันมานานกว่า ยี่สิบแปด ปี และเพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน ยี่สิบสอง ปีไปหมาดๆ เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นที่ใครๆต่างก็อิจฉา ที่ตอนนี้เป็นกระแสข่าวลือว่า คู่นี้เป็นคู่รักยุค เก้าสิบ ที่เพิ่งจะเซ็นใบหย่าเลิกรากันไป
ท่าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดู
เจเจตรินวรรธนะสิน ถือเป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร นักกีฬาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เป็นหนุ่มฮอตนักเรียนนอกขวัญใจสาวๆ สมัยยุค เก้าสิบ ก่อนที่จะมีข่าวออกมาว่า เจกำลังคบหาดูใจกับนักร้องวงคริสแนปเปอร์ ที่ต่อมาได้กลายเป็นนักแสดงชื่อดังนั่นก็คือปิ่นเกตมณี การคบกันของทั้งคู่เป็นข่าวใหญ่ และมีข่าวรักๆเลิกๆกันเรื่อยมา ก่อนที่เจจะหันไปคบกับนางแบบสาวจีน่าจีดาภา รองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือเจด้าจีดาริน หลังจากนั้นไม่นานเจก็ได้กลับมาคบกับปิ่นอีกครั้ง จนกระทั่งทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จากนั้นไม่นานเจ-ปิ่นก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ปิ่นได้ตั้งท้องลูกชายคนแรกก็คือเจ้านาย มีลูกชายคนที่สองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็คือเจ้าขุน และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีลูกชายคนที่สาม เจ้าสมุทร เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นที่ใครๆต่างพากันอิจฉา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ-ปิ่นเจอกับมรสุมรักร้าว เมื่อมีข่าวออกมาว่าเจนอกใจปิ่นไปนั่งเฝ้าวีเจรุ่นน้องพิตต้านภัทรลุงถึงกองถ่าย ทำเอาเจไม่นิ่งนอนใจรีบออกมาแก้ข่าวว่าไม่เป็นความจริงเลย และรู้สึกเคืองผู้ที่ไม่หวังดีปล่อยข่าวเสื่อมเสียให้กับครอบครัวของตน แต่ยอมรับว่าตนกับปิ่นแยกห้องแยกเตียง เพราะแต่ละคนต่างต้องการความเป็นส่วนตัว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปิ่นเกล็ดมณีได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองคู่กับเจด้าลูกสาวของเจที่เกิดกับจีน่าจีดาภา และยังมีการโพสต์ภาพรวมตัวครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาร่วมโต๊ะอาหาร ท่ามกลางคำชื่นชมของแฟนๆที่ได้เห็นภาพครอบครัวสุขสันต์ ในปีเดียวกันปิ่นออกรายการเล่ามรสุมชีวิตรัก ซึ่งปิ่นเล่าว่าเจไม่ใช่คนเจ้าชู้ ตั้งแต่คบกันมาเจเคยมีพฤติกรรมแปลกๆแค่ครั้งเดียว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก แต่ก็เคลียร์กันได้ ตนจึงวางใจว่าเจจะไม่สร้างปัญหาให้กับครอบครัวอีก ซึ่งปิ่นกับเจเคยเลิกกันมาแล้วถึงสามครั้ง ครั้งที่สาม เจไปเมืองนอก แล้วก็ไปกุ๊กกิ๊กกับสาวอื่น และล่าสุดในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เจ-ปิ่นก็กลับมามีข่าวลือบ้านแตกกันอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่เซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้ว โดยสาเหตุที่ทำให้เลิกกันนั้นเป็นเพราะมีมือที่สามอีกเช่นเคย สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมรอฟังจากปากของเจ-ปิ่นเองว่าตกลงแล้วข่าวลือทั้งหมดจะเป็นความจริงหรือไม่